หนาวจริงๆเลย เอ้า คนคือบ่มี ของมาขาย สวัสดีพี่น้องครับผม บ่าวจอยเกษตรครัวอีสานครับผม มื้อนี้คืนนี้เนาะครับ มื้อคืนพาพี่น้องมาชมบรรยากาศตลาดนัด ตลาดสดเนาะครับ บ่แม่นตลาดนัด ตลาดสดพิบูลมังสาหาร ช่วงเวลาตี 3 ครับผม มื้อนี้เป็นวันที่ 29 กันยา 68 นะครับผม เดี๋ยวนี้ฝนกำลังตกพี่น้อง ตกอยู่เบิดคืนเลยครับ นะครับ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลนะครับผม ครับผม เบิ่งบรรยากาศช่วงกลางคืนตี 2 ตี 3 นะครับ ฝนตก แม่ค้าขายของนะครับ ย่างโจโกโจเคอยู่พี่น้อง เดี๋ยวพาไปย่างเลาะเบิ่ง สำรวจเบิ่งเนาะครับ ว่าจั่งใดฝนคือแฮงแท้ จะได้ซื้อได้ขายกันอยู่บ่ครับผม หนาวแล้วพี่น้อง หนาว หนาวจริงๆเลย เอ้า คนคือบ่มี ของมาขาย ไม่ได้ขายอะไรเลย ฝนตก ฝนตก ฝนตกพี่น้อง ฝนตก เอา บรรยากาศ โอ้ย โอ้ย มันบ่มีคนตัวนี้ อ้าว คือมามืดแท้ มันจะบ่ได้ขายหยังก็คือ บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศฝนตกฝนริน เอา ตะเวน บรรยากาศฝนตก บ่ได้ขายของออกทางบักถั่ว อู้ บักถั่ว ถั่วเอเร่เลย ถั่วเต็มเลย ฝนตกบ่ไหว เมือก่อนบัดนี้พี่น้อง เมือฝนตกแฮง บ่ไหวครับผม เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดี
โอ้ย